ครับ สวัสดีครับ อยู่กับช่อง ก็แค่คนธรรมดา Channel V สาม นะครับ นะวันนี้ก็มาถ่ายลงที่ช่อง V สาม หน่อย V สอง เอาไว้ก่อน ถ่ายตอนไหนก็ได้ช่อง V สอง อะนะ อันนี้ก็มาถ่ายน้ำที่ฝายนะครับนะโอ้ขึ้นกว่าเดิมเยอะเลย นะใครอยากรู้ว่า มันขึ้นมาเมื่อไหร่ไปดูที่ช่องหลักผมนะช่องก็แค่คนธรรมดา Channel นะครับ เออ ขึ้นมาเยอะแล้วนะวันนั้นก็มาถ่ายลงที่ช่องหลักนะครับ นะวันนี้ก็จะมาถ่ายคลิปฝายเล่นๆเนาะแล้วก็มาเล่าเรื่องอ่า เรื่องพอเรียนสักหน่อยนะก็ เมื่อวานเขาโทรมาหาแม่เนาะทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะ ก็เขาก็เรียกมาผมไป อ่า ผมไปแบบ พูดอะไรนะเขาเรียกสอบสวนอะไรประมาณนึงนะสอบสวนคร่าวๆเออ บางคนก็จะงงอ่ะ แล้วเขาเรียกแม่ผมไปทำไมแม่ผมเกี่ยวอะไร นะก็พอเรียกเขาเอารถแม่ผมไปขนนะ ก็รถเป็นชื่อแม่ผมนะเออ รถก็ไม่ได้ส่งมันเป็นปีนะไม่รู้ว่าไฟแนนซ์เขาจะยอมไกล่เกลี่ยไหมหรือว่าเขาจะยึดไปเลยนะ เพราะแม่เขาบอกว่าเออเขาเป็นคนเสนอเรานะไม่ใช่เราเสนอเขา ก็ถ้าโดนยึดไปก็เป็นเวรเป็นกรรมอีกนะ ก็ ไม่ได้อะไรมากมายเสร็จก็กลับเลยนะ โอ้ไปวันนี้ก็ อุ่นเอ้ยสบายใจขึ้นมานิดนึง เออสบายจิตใจเลยอะนะ ไม่ใช่อะไรนะ <laughs> เจอสาวขึ้นโรงพักนะ ก็ไม่ได้มาข้อหาอะไรหรอกพอดีเหมือนกับว่าอุบัติเหตุมั้งรถ โดนมอไซค์ขอไปโดนมอไซค์ชนท้ายนะเขามากันสองคนผู้หญิง ขับอะไรนะเก๋งไอ้เนี่ยไอ้ฮอนด้าซิตี้มา เออเข็งขับมาจอดแล้วก็มีทำประกันเข้ามา แล้วเขาให้ไปลงบันทึกประจำวันอะไรไว้ด้วยมั้งเออ แล้วก็มีทางคนขับมอเตอร์ไซค์ที่เขาชนเนาะเออเขามาโรงพักนะ โหเขามา ก็อยู่พักนึง นะ ตอนแรกผมก็โอ้ถ้าอยู่นานกว่านี้กูก็อยู่ได้นะอันนี้ผมคิดในใจนะ เออมีสาวอยู่ไง แต่พอ แม่ผมดัน เขาบอกให้ดันสอบสวนแม่ผมเสร็จก่อนไงก็เลยได้กลับก่อนเขาอีก <laughs> แต่ผมไปก่อนถึงก่อนเขานะ เสียงมารถมาเลยเว้ย ลงฝายเลย นะลงฝาย โอ้ผมชอบพูดตรงว่าชอบอีกคนนึงอะ แต่แต่เรามองห่างเนาะ คนนั่งมาเอ้ยเหมือนจะไม่ค่อยเหมือนไม่ค่อยสวยเลยแต่ก็พอใช้ได้ คนขับสวยกว่าเนาะ แต่ตัวคนคนขับก็จะตัวเล็กๆหน่อยตัวเตี้ย แต่เพื่อนเขาคนนั่งมาตัวสูง แต่พอมองใกล้ๆโอ้โหน่ารักไม่แพ้กันเลยนะ แต่แต่คนขับอะดูไงก็มีดูดูดูดีมีสง่าราศีอะเออนะ ผมพูดตรงๆก็จักจะไปขอเบอร์ไปอะไรเขายังไงหรอกมา บางคนสมัยนี้ไม่ใช่ว่าเขาไม่ดีนะ ส่วนใหญ่อะมีแต่ผัวหมดนะ ไปจีบสาววันนี้ก็ยาก บางครั้ง จีบสาวต้องดูสังขารตัวเองนะจะไปเลี้ยงเขาไหวไหมนะ เออ ไม่ใช่เลี้ยงอะไรขนาดนั้นก็เลี้ยงอะเออพอมีเงินจุนเจือในครอบครัวฮะ อย่างผมมันไม่ค่อยมีงานเป็นหลักเป็นแหล่งไงเอองานก็งานประจำเงินเงินเล็กๆน้อยๆนะ แต่ถ้า แต่ถ้า แต่พูดตรงๆว่าถ้าอนาคตผมได้เงินจาก YouTube อ่ะผมก็สบายกว่านี้เยอะนะเออ แต่ทำไปแล้วไม่ค่อยมีใครดูคลิปเลยจะ ยังไงหรอกคนนะ เดี๋ยวว่างก็จะหา หาอัพคลิปลงเนี่ยหาถ่ายคลิปเครื่องเสียงลงด้วยนะที่ช่องหลักแล้วก็ช่องรอง นะ ช่อง วี สาม นี่คนก็ดูดีนะยอดวิวมันจะดีเหมือนช่อง วี สอง นะ เออแต่ แต่ยอดซับไม่ขึ้นเลย นะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะผมไม่ซีเรียสหรอก เพราะไงผมก็ตั้งใจทำช่องหลักอยู่แล้วนะ ผมบอกเลยนะไม่ใช่ปัญหานะ ปัญหาคือผมเออจะดันช่องหลักขึ้นให้ได้ ช่องรองช่อง วี สอง อ่ะถ้าจะดันนะมันดันได้แค่ชั่วโมงอ่ะ ยอดซับไม่ค่อยเพิ่ม ส่วนช่องหลัก ยอดซับได้แล้ว เกินเกณฑ์มาเยอะแล้วนะแต่ว่าชั่วโมงไม่ได้เออ นะ ปีนี้ที่ลงคลิปเครื่องเสียงไปก็ พูดตรงๆว่า อ่า ยอด ยอดวิวไม่ดี ก็ช่วง ปีใหม่ที่ผ่านมาก็ช่วง สองพันยี่สิบสี่ ต่อ สองพันยี่สิบห้า เนี่ย ปีนี้ยอดวิวไม่ดีเลย แต่ช่วง สองพันยี่สิบสาม ต่อ สองพันยี่สิบสี่ ยอดวิวโคตรดีอะนะ โคตรดีนะ แต่คลิปก่อนนั้นสมัยที่ยังไม่มี ไอ้นี่เนาะ ไม่มี power เอ็ม เอ สองพันห้าร้อย ไม่มีมิก ไม่มีคอร์สอ่ะ โอ้ยดราม่าเยอะชิบหายเลยนะ แต่ก็ลบไปมั่งแล้วแหละนะ คอมเมนต์มันยาอ่อนจะเก็บไว้ทำไมปวดหัวกระบาลนะ ลบได้ก็ลบไปนะครับ แต่ผมไม่ได้ปิดคอมเมนต์นะ ผมแค่แบบดักปิดดักคอมเมนต์ไม่ชั่วคราวเพื่อไม่ให้ใครมาคอมเมนต์ละนะ ก็เอาให้มันเห็นไปงั้นแหละนะ เออปีนี้ก็ยังไม่ได้ซื้ออุปกรณ์เกี่ยวอะไรเครื่องเสียงเลย เอฟ ซี เอ้ยนะ ก็ต้องซ่อมรถซ่อมลาก่อนนะซ่อมเจ้าเชฟตาหวานเนี่ยนะ เออ ปั๊มไม่ปั๊มคมมันเร็วมันรั่วนะ ก็จะรีบหาเงินมาทำทำมันให้เร็วที่สุดอะก่อนที่มันจะหนักกว่านี้นะหนักกว่านี้ยังมันจะหมดเงินเยอะนะ ก็ทำเท่าที่ทำได้ ก็ต้องเก็บเงินน่ะเพราะผมถามเขาแล้วถามร้านใกล้บ้านแล้วว่าที่เอาไปทำไอ้เนี่ยอะไรนะอ่าอ orifice หัวฉีดนะเมื่อตอนประมาณปีใหม่ orifice มันรั่ว ของสูบหนึ่งมันรั่ว รั่วน้ำมันทิ้งซ่าซายเลยอ่ะ ก็เลยถามเขาตอนไปเอารถรับรถก็เลยถามเขาพี่รับทำปั๊มความเร็วไหมปั๊มผมรั่ว เออต้องเช็คก่อนนะเออเผื่อเผื่อน้ำมันผมบอกพี่ผมดูแล้วน้ำมันตูดปั๊มนี่แหละน้ำมันดีเซลมันซึม อ๋อเขาบอกเออรับทำเริ่มต้นที่เจ็ดพันเจ็ดพันนี้อาจบวกลบนะเออเพราะผมต้องดูมันเป็นอะไรบ้างผมก็ขับขับพี่ ตอนนั้นที่ผมคิดไว้แต่แรกเลยจะไปทำอยู่แถวๆอ่าคอนโดนะผม แถวๆแล้วไปซอยที่คอนโดนะผมอยู่เนี่ยแหละเพราะไอ้ อู่ตรงนั้นเขาก็รับทำเชฟโดยเฉพาะไง เออแต่เราก็ต้องไปถามก่อนว่ามันเท่าไหร่ยังไงเพราะตรงนั้นเขาเขาเช่าที่ด้วยดูแต่ทรงอ่ะแล้วในกรุงเทพน่าจะแพง เพราะเขาต้องบวกค่าบริการอะไรต่างๆอยู่แล้วนะ เราก็ต้องไปถามเขาก่อนว่า มันเท่าไหร่ยังไงแบบไหนนะ ก็วางแผนไว้ที่จะไปหาให้ทางนู้นเขาดูให้ก็น่าสักประมาณเดือนกันยา นะเดือนกันยานะครับ เดือนกันยาเนาะ พอเดือนสิงหาเนี่ยผมก็จะเอาตาหวานไปต่อทะเบียนเนี่ย น่าจะเดือนกันยากรกฎาก็นั่นแหละที่ผมเล่าให้ฟังอ่ะ ก็จะเป็นงานรถซิ่งนะ เดือนหน้าเนี่ย เดือนหน้าก็เดือนอ่า เดือนมิถุนาเนาะ อย่างที่ผมบอกอ่ะ ถ้าผมเปลี่ยนน้ำมันเกียร์น้ำมันเฟืองท้ายเรียบร้อยนะ คราวนี้ผมต้องมาเช็คว่าเอ้ยเงินเหลือเท่าไหร่วะ เพราะผมจะสั่งของเนี่ยไง ผมตอนแรกผมว่าจะสั่งไอ้นี่ค้ำหลบป้ายนะแต่ผมลืมไปเลย ไอ้เนี่ยไอ้น้ำยา น้ำยาทายางดำอ่ะมันหมด เออว่าจะสั่งด้วย อย่างน้อยต้อง เหลือเงินสักเท่าไหร่วะพันหนึ่งนะ ต้องมีเงินสักพันหนึ่งนะครับ ถ้าไม่งั้นก็คงถ้าไม่พอจริงก็คงได้ ไปรวมกับเงินเดือนของรอบสองอ่ะเอามารวมกันนะ จะสั่งของหรืออะไรเยอะยังไงก่อนก็เก็บไว้ก่อนนะเก็บเงินไว้นะเอออย่าเพิ่งใช้นะ เพราะว่าอย่าง อย่างเดือนเนี้ยผมก็วางแผนอย่างนี้แหละนะ สุดท้ายนะ เงินก็หมด เงินเงินเดือนเดือนนี้ไม่เหลือสักบาทเลย เนี่ยล่าสุดเหลือคือถามว่าเหลืออยู่เหลือไหมเหลือไหมจริงๆอ่ะซื้อไปใส่ไฟตัดหมอกแล้วอ่ะ ซื้อหัวหารหมาแมวแล้วเออ เหลือไหมเอ้ยเปลี่ยนกรองโซล่าด้วยเหลือไหมเหลือครับเดี๋ยวผมไปสั่งของหมดไง <laughs> นะ ไปสั่งไอ้นี่ผมที่ผมรอ เอฟ ซี ในช่องหลักฟังอะนะ ผมใส่ไอ้นี่ไฟใต้ท้อง ไฟเลี้ยวใต้ท้องไม่ใช่ไฟกระพริบไฟสีสีกับเขานะผมใส่ไฟเลี้ยวเสริมใต้ท้องเออ แล้วคราวนี้มันจะเป็นขั้วต่อปลั๊กไฟนะ เป็นขั้วต่อปลั๊กไฟเนาะ อ่ะปรับแสงก่อนแป๊บนึงนะครับนะโอเคแล้ว เป็นขั้วต่อปลั๊กไฟที่เป็นผู้เมียเออ ผมจะสั่งคราวนี้ไอ้เนี่ยมันสั่งมาจากต่างประเทศมันช้าไอ้อันอื่นเข้ามาก่อนผมก็เลยใส่ไปก่อนแล้วโอ้เสร็จไปกี่วันแล้วก็ไม่รู้อันนั้นยังไม่มาเลยนะ ถ้ามีเงินถ้าพูดตรงๆนะอันนี้ไม่ได้อวดร่ำหรืออวดรวยอะไรนะครับนะ อันนี้พูดให้เข้าใจเนาะถ้าเงินมันพอใช้มันพอเหลือผมก็จะสั่งมาใส่เสริมอีกเพราะอันนี้มันดวงเล็กไงเออ เดี๋ยวเอเดี๋ยวอนาคตอาจจะสั่งมาเสริมเพราะว่าจริงๆรถผมมันก็ไฟเลี้ยว แอล อี ดี ทั้งคันเนี่ยคือเอามาเสริมไงเวลากลางค่ำกลางคืนเราไปจอด ข้างทางเนี่ยมืดๆเวลาเราเปิดไฟเลี้ยวหรือไฟผ่าหมางเนี่ยเขาเขาจะได้มองเห็นรถรถเราเห็นชัดขึ้น เพราะไอ้ไฟเลี้ยวเสริม แอล อี ดี อ่ะผมใส่ใต้ท้องอารมณ์เหมือนไฟที่เขาใส่ใต้ท้องที่ เอฟ ซี เห็นตามถนนนั่นแหละแต่ผมใส่ผมใส่เป็นไฟเลี้ยวไง ครับแบบให้มันทิ่มลงพื้นอ่ะให้แสงมันทิ่มลงพื้นอ่ะเออเวลาค่ำกลางคืนอ่ะมันก็ดีนะเออเปิดไฟ เวลาเปิดไฟเลี้ยวหรือไฟฉุกเฉินอย่างเงี้ยเขาก็จะเห็นรถเราได้ชัดขึ้นนะ เออ บางคนก็ของเดิมก็เห็นเนี่ยใช่ครับก็เห็นนะแต่ผมก็เห็นผมก็เห็นว่าโดนชนตูดกันมาหลายคันแล้วอ่ะเออของเดิมติดรถอ่ะนะ บางครั้งอ่ะ นะพูดตรงๆเลยอย่าไปแคร์มากเพื่อนเพื่อนร่วมทางอ่ะแคร์ตัวเองให้มากที่สุดเถอะนะ บางครั้งโดน บางครั้งอ่ะเราไปหักหลบเขาอ่ะเพื่อนร่วมทางมาช่วยเราไหมอ่ะไม่ฮะ เป็นผมบางครั้งผมบวกแม่งเลยนะไม่ไม่หักหลบหรอก อย่างว่าผมไม่ประกันสองบวกอ่ะผมผมหักหลบลงข้างทางผมก็ซ่อมรถเองดิ นะผมรถผมซ่อมเองนะถ้าผมหักลงข้างทางเองอ่ะผมบวกแม่งเลยผิดก็ผิดไปนะ เราผิดแต่อย่างน้อยเราก็ได้ซ่อมอย่างไงประกันก็ซ่อมรถให้เราอ่ะเออรถเราสองบวกอ่ะ นะ แต่บางครั้งถ้าเราหลบได้เราก็หลบเนาะแต่ถ้าเราหลบไม่ได้ก็พร้อมบวกเลยครับนะ โอ้มีเชือกเฮ้ยอะไรวะ เฮ้ย ตกใจเลย เอฟ ซี ไม่ใช่นี่หนูวะ ไม่ใช่จิ้งเหลนหรืองูน้อย แม่งเกือบเลยผ่านจากตรงนี้ไปแม่จะเดินไปหยิบฟางนี้หน่อย จะเดินไปหยิบฟางมาเล่น นะ ต้องระวังให้มากกว่านี้แล้วกู <laughs> ชิบหายแล้ว แม้น่าจะแอบอยู่ในหญ้านี่แหละเนี่ยเนี่ยเนี่ยที่มันเกิดขึ้นอย่างเงี้ยเป็นป้อมๆเนี่ยเป็นช่อเป็นพุ่มๆเนี่ยเออ ระวังให้ดี ดีนะผมไม่ได้เดินไปเหยียบหญ้าเล่นมันถ้าแม่งหันมานี่งานเข้าเลยนะ เออ เมื่อวานอะไรออกปะเนาะผม นั่นไงลืมออกจริงด้วยเมื่อเมื่อวานผมมาถ่ายคลิปเนี่ยตรงฝายน้ำล้นอ่ะแล้วผมเก็บขวดไปได้เดี๋ยวว่าขายผมลืมลืมออกจากเบาะ นะ เดี๋ยวกลับไปถ้าไม่ลืมเดี๋ยวออก เก็บไว้ขายนะ รวมๆผสมผสมกันก็ได้ขายแล้วนะพอได้เงิน ได้เติมน้ำมันรถเนาะ โอ้ เอฟ ซี ตอนนี้อากาศมันร้อนอบอ้าวเยอะละโทรศัพท์ผมก็น่าจะร้อนละถ้าถ่ายอีกสักพักใหญ่ๆผมว่าน่าจะตัดแน่เลยนะ ถ้างั้นยังไงแบบไหนผมก็จะกลับไปทำงานบ้านก่อนเนาะถ้ามีโอกาสผมจะมาถ่ายให้ชมแต่ถ้าไม่มีก็น่าจะเป็นรอบหน้าแหละนะแต่ช่องหลักถ้าเป็นช่องหลักก็น่าจะมาถ่ายชมเรื่อยๆนะถ้ามี ช่วงจังหวะที่ได้มานะครับนะ เพราะว่างานบ้านผมยังไม่ได้ทำเลยเนี่ยผมกลับไปทำงานบ้านก่อนนะ ครับ เอฟ ซี ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะ ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ที่เข้ามารับชมคลิปด้วยนะครับนะก็ฝาก เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องก็แค่คนธรรมดา Channel V สาม ด้วยนะครับนะก็ไปละครับสวัสดีครับ